สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยหลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศคึกคักมากยิ่งขึ้น นักธุรกิจ ผู้ประกอบการคนค้าขายก็สามารถยิ้มได้ แต่จะทำยังไงให้อากาศดีแบบนี้มันอยู่กับเราระยะยาว เหมือนกับที่คนเชียงใหม่เขาต้องการแล้วก็ร้องขอ แต่ต้องยอมรับว่าปัญหาเหล่านี้ สองสาม วันแก้ไม่ได้จริง ๆ แต่จะแก้ระยะยาวอย่างไรนะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะกับทางรองผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ คุณทศพลเผื่อนอุดมค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้วันนี้อากาศถือว่าดีไหมคะท่านรอง
ถ้าตามเกณฑ์มาตรฐานใหม่
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
วันนี้เรามีหกสถานีสำคัญ
ค่ะ
ซึ่ง สถานีวัดเนี่ยเป็นของกรมควบคุมมลพิษ
ค่ะ
ตัวละ ยี่สิบ ล้านขึ้นนะนะสิบกว่าล้านถึงยี่สิบล้านขึ้นมีหกสถานี
อืม ค่ะ
เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ห้าสิบไมโครกรัมก็คือเกินไม่มาก
ค่ะ
ที่ดีสุดจะอยู่ที่แม่แจ่มและฮอด จะเกินไปประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า
อืม
สามสิบแปด ไมโครกรัม ถ้าอากาศที่แย่สุดก็จะอยู่ที่ทางเหนือโซนเหนือที่ใกล้กับทางพม่านะ
อืม ค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณสักหกสิบเฉลี่ยแล้วของเราตอนนี้ในหกสถานีจะอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่า
อืม
ไมโครกรัมก็เป็นสีส้มครับ คำแนะนำก็คือมีผลกระทบบ้างนะครับก็ขอให้ใส่แมสใส่อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับ
ค่ะ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวประชาชนบางส่วนก็จะสวมใส่หน้ากากเพื่อที่จะคลายความกังวลแล้วก็ดูแลสุขภาพ
ครับ
แต่อย่างที่ท่านรองบอกว่าส่วนใหญ่ปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เยอะๆเนี่ยจะอยู่ตอนบนซึ่งใกล้กับประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ ครับ
ปัญหาหลักๆแน่นอนที่เราพูดคุยกัน การเผาจุดฮอตสปอตจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
อันนี้เราจะแก้ยังไงอะคะท่านรอง
เรื่องของหมอกควันข้ามแดนนะครับเป็นปัญหาที่เรายอมรับว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นผลกระทบกับจังหวัดเชียงใหม่
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องยอมรับว่ามันเกินศักยภาพจังหวัด
อืม
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินะ
ครับ
ก็กำลังยกร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาด
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็เท่าที่ผมดูในร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยมันก็มีการพูดถึงผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ ครับ
คือหลัก พี พี พี
ค่ะ
ใช่ไหม Polluter Pay Principle
ครับ
ก็คือหลักนี้มันเป็นหลักสำคัญ
อืม
ที่ในหลายประเทศก็ มีการใช้
ครับ
ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คืออย่างสิงคโปร์
อืม
นะครับเขาเขาแต่ว่ากระบวนการหรือวิธีการในการร่างรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยคือหัวใจสำคัญ
ครับ
ทำยังไงให้ผู้ที่ เอ่อ เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษเนี่ย
ค่ะ
ต้องเข้ามารับผิดชอบได้เนี่ยมันจะต้องมีการลงรายละเอียด
อืม
ที่ทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับและบ่งชี้ได้ว่าเขาคือผู้ที่ก่อให้เกิดจริงๆนะ
ค่ะ
และต้องรับผิดชอบนะ
อืม
เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เรารับเนี่ยมันเยอะครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ เชียงใหม่แล้วเราเป็นเมืองที่ต้องพึ่งพาด้านการท่องเที่ยวกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือคือหลักของเรา เราทุกวันนี้ผู้บริหารในระดับจังหวัดในระดับพื้นที่ก็พยายามรักษาสมดุล
อืม
ครับ
ให้ได้มากที่สุดในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยว
อืม
กับมิติทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาในเชิงโครงสร้างที่มันกดทับอยู่ในจังหวัดนี้มายาวนานในเรื่องของ
อืม
เชียงใหม่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับ สองจุดสอง หมื่นตารางกิโลเมตร สิบสี่ ล้านไร่
ครับ
ใน สิบสอง ล้านไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ตามหลักกฎหมายป่าไม้
อืม
ซึ่งภายใต้หลักกฎหมายป่าไม้เนี่ยมันมีข้อจำกัด
ครับ
หลายเรื่อง
ครับ
ที่เราจะต้องมานั่งพิจารณาในรายละเอียดได้แหละนะครับว่าอะไรที่ควรจะต้องปรับ
อา ครับ
นะฮะที่เช่นการที่มีคนอยู่ นะครับซึ่งอยู่ก่อนอยู่หลังอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการพิสูจน์
อืม ครับ
สิทธิ์ให้สะเด็ดน้ำหรือให้จบโดยเร็ว
ครับ
มัน
ตามหลัก
มันเหมือนกับว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยคือตอนนี้เรามีกฎหมายหลายฉบับที่จะมากำกับดูแลพื้นที่ป่าไม้พื้นที่ป่าอนุรักษ์พื้นที่ชุมชนพื้นพื้นที่เมืองต่างๆมันทำให้การแก้ไขปัญหามันทำได้ยากถ้ามีพรบอากาศสะอาดมันน่าจะช่วยทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ยมาร่วมทำงานแล้วก็ออกนโยบายป้องกันควบคุมกำหนดโทษให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบบนี้จริงๆแล้วทุกคนก็รอคอยค่ะไปถามผู้ประกอบการส่วนใหญ่บอกรอเหลือเกินอากาศสะอาดพรบอากาศสะอาดเนี่ยค่ะเราสะท้อนเสียงไปถึงผู้ที่กำลังพิจารณาไหมคะเพราะต้องยอมรับว่าบางคนเขามองว่านี่มันเป็นกำลังเป็นเรื่องของการเมืองด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ เออคืออย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับว่าปัญหานี้มันอยู่มานานและเรามี
ค่ะ
อืม
การศึกษาวิจัยกันมายาวนานแล้ว
ครับ
ในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงมันค่อนข้างสะเด็ดน้ำมันค่อน
เออ
อืม
ข้างที่จะรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่เราจะทำอย่างไรให้ให้ออกมา
อืม
ตรงตาม
อืม
ความต้องการก็คืออยู่ภายใต้เจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติอากาศสะอาดที่กำลังจะถูกบัญญัติกันขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เรายอมรับว่าปัญหาหลักมันมาจากหมอกควันข้ามแดน
อืม
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมาจากภายในประเทศ
ค่ะ
อืม
เราจะรักษาสมดุลได้ไงภายในประเทศเนี่ยทำยังไงให้เกิดเอกภาพ
ครับ
นะครับอย่างที่เช่น พื้นที่ภายในกฎภายในป่าป่าอนุรักษ์ป่าสงวนเนี่ยมีความเข้มข้น
ค่ะ
อืม
นะครับมีความรุนแรงพอสมควรเลยนะครับ
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าเอาละทำยังไงล่ะโดยเฉพาะในช่วงเผชิญเหตุเนี่ยจะให้เกิดการบูรณาการกันอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ครับ
ต้องยอมรับนะครับอย่างที่เช่นในป่าอนุรักษ์เนี่ย องค์กรของท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ๆป่าอนุรักษ์เนี่ยเขามีงบประมาณสูงนะอย่าง
อา
เทศบาลตำบลดอยสุเทพอะไรมีเงินเยอะนะแต่พื้นที่ส่วนใหญ่เขาเกือบ
อา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นป่าอนุรักษ์เงี้ย
ครับ
เขาเรียกว่าอุทยานสุเทพอย่างเงี้ย
อา
ในอดีตเขาก็มีการสนับสนุนเงินบ้างอะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เวลาถูกตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีอำนาจและ
อา
ค่ะ
หน้าที่ปัจจุบันเนี่ยเชียงใหม่นะครับได้ได้มีการขอให้คณะกรรมการกระจายอำนาจ
ครับ
กระจายอำนาจในเรื่องของการสนับสนุน
อืม
ครับ
ก็แค่เรื่องของการบูรณาการหรือสนับสนุน
ครับ
นะทำให้มันถูกต้องตามหลักกฎหมายปีนี้เราได้ไปสิบเก้าแห่ง
ครับ อา
นะครับที่จะ เข้าไปสนับสนุนร่วมกับหัวหน้าอุทยานภายใต้แผนงานตกลงร่วมกัน
ครับ
หรือแม้แต่องค์กรท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่ถึงสองร้อยสิบเอ็ดองค์กรท้องถิ่น
ครับ
ปัจจุบันเรามีการกระจายอำนาจหรือถ่ายโอนอำนาจในเรื่องของการป้องกันควบคุมไฟป่าไปแล้วสอง หนึ่งร้อยยี่สิบองค์กรท้องถิ่น
ครับ
นะครับภารกิจถูกถ่ายแต่ว่าองค์ความรู้งบประมาณยังไม่มาไอ้เรื่องอย่างนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้อง
อืม อา
ค่ะ
มีการขยับนะครับที่จะต้องเพิ่มบทบาทขององค์กรท้องถิ่น
อืม ครับ
ที่มีอยู่ในระดับพื้นที่เนี่ยจำนวนมากๆเนี่ยรวมกระทั่งถึงหมู่บ้านและชุมชน
อืม ครับ
ของเชียงใหม่เนี่ยมีป่าชุมชน
ครับ
อยู่ถึงห้าร้อยห้าสิบเจ็ดป่าชุมชน
อืม
ป่าชุมชนเนี่ยเป็นป่าที่เขาเรียกว่าให้อำนาจกับผู้นำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ช่วยดูแลป่า
ค่ะ
ครับ
ร่วมกับเจ้าที่ของรัฐ
อืม
ป่าชุมชนเชียงใหม่ถ้าห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยมีอยู่ถึงประมาณสักแปดแสนไร่
อืม
อืม
ถ้าเราให้แปดแสนไร่เนี่ยเขามีความเข้มแข็ง
ครับ
นะครับมีคาร์บอนเครดิตซึ่งมีต้นแบบที่ดีอยู่ในบางพื้นที่อยู่แล้วในเชียงใหม่เนี่ยแล้วเราก็เอาอันนั้นเป็น
อา
best practice ที่จะขยายผลไปยังป่าชุมชนอื่นๆเนี่ย
ครับ
ก็จะก็จะสามารถทำให้ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐไปวิ่งดับไฟอย่างเดียว
อา อย่างนี้
หลักการก็คือการ
ครับ
เรายังเราจะทำยังไงถึงแบ่งอำนาจกระจายอำนาจ
อา ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของไอ้สิ่งที่มาอยู่เกินขอบเขตของพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีตัวบทกฎหมายที่สามารถจะเข้าไปจัดการ
อา
ให้ได้ว่าเอ๊ะใครคือสาเหตุ
อา
และเราจะมีกระบวนการในการตรวจสอบย้อนกลับและดำเนินการอย่างไรในการที่จะให้ให้เอาเงินเหล่านั้นน่ะ
ครับ
อา
อืม
มาช่วยบ้างนะครับเพราะว่าลำพังทุกวันนี้นะฮะจังหวัดก็บูรณาการท่านผู้ว่าการจังหวัดเหนื่อยมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านทำงานทุกทุกวันนะครับแล้วก็คุยกันทุกคืนกับผมเนี่ยว่าเอ๊ะคุณภาพอากาศมันแย่แล้วเราจะทำยังไงวันนี้สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือใครเป็นกลุ่มเปราะบาง
อา ครับ อา
ท่านผู้ว่าสั่งให้สำรวจ
ครับ
กลุ่มเปราะบางมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ ซี โอพี
อืม
ดี เนี่ยซึ่งมีอยู่ สามพัน กว่ารายเนี่ยใครรุนแรงใครรุนแรงมากใครรุนแรงน้อย
ค่ะ
ครับ
เราต้องดูแลกลุ่มนี้ให้ให้ให้มากที่สุด
อืม
ครับ
นะครับผู้ป่วยที่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องด้วย
ค่ะ
คนชรา
อืม
นะครับผู้พิการ
ครับ
เด็กเล็กซึ่งเป็นอนาคตของเรา
อืม อืม
กลุ่มนี้มีจำนวนเท่าไหร่เราจะต้องให้ศักยภาพในพื้นที่หรือแม้แต่ส่วนกลางเข้ามา support กลุ่มนี้ก่อน
ครับ
นักท่องเที่ยวเขาต้องได้รับคำแจ้งเตือน
อืม
นะครับว่าซึ่งทุกวันนี้พวกนี้ไปเป็น Open Source ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใครก็เข้าได้นะฮะสามารถที่จะรู้ข้อมูลและมันมีคำแนะนำคำเตือน
ค่ะ
ครับ
นะท่านก็ป้องกันตัวเองให้ดี
ครับ
เราก็แต่ว่าเราต้องรักษาสมดุลน่ะ
ครับ
ทำยังไงให้เศรษฐกิจมันเดินได้
อา
นะครับเราทำไงให้ทุกคนปลอดภัย
ครับ
วันนี้จังหวัดไม่ได้นิ่งดูดายครับพยายามทุ่มเททุกสรรพกำลังเดือนหน้า
อา
อืม
ไฟมันกำลังร้อน
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการแล้วบอกว่าให้ถอดบทเรียน
ครับ
อืม
อืม
และวางแผนระยะยาวห้าปีเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราจะหลุดพ้นจากตรงนี้ในบทบาทของเชิงพื้นที่นะครับ
ครับ
มันควรจะมีแนวคิดอะไร
อืม
นะครับแล้วเอามาเขียนเป็นแผนงานโครงการแล้วก็เสนองบประมาณไปเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งกรอบตัวชี้วัดกันไปห้าปีนี้
ครับ
เราต้องยอมรับว่าปีนี้มันดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่มันก็ยังไม่ดีถึงขนาดที่จะได้มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
ที่มาตรฐานก็ถูกกดลงมาเรื่อย
อ่ะ
ปีที่แล้วนี่ห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับปีนี้กดลงมาเหลือ
ครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้า
อ่า
มันก็บีบลงลงมาแล้วแต่ว่าเอาละมาตรฐานโลกเขาอยู่ที่ยี่สิบสองกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
เราก็พยายามจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้
ครับท่านรองบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่จะกดระดับของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยให้ลงเรื่อยๆทุกปีทีนี้เราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ประกอบการไปลงพื้นที่กับชาวบ้านนะครับเขาก็สะท้อนมาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คนเชียงใหม่จะหนีพ้น พี เอ็ม สองจุดห้า สักทีจะไปอยู่ในระดับอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพสักทีมันต้องใช้เวลาอีกมากน้อยแค่ไหนครับภายใต้ งบประมาณภายใต้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในการแก้ไขปัญหาทุกวันนี้ครับ
หัวใจสำคัญ
ค่ะ
ของเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับ
คือทุกคนมีส่วนร่วม
อืม
อืม
ท่านต้องยอมรับว่าภาวะ อากาศหรือเรือนกระจกเนี่ย
อืม
นะหรืออากาศที่มันร้อนขึ้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาจากมันเรื่องของภาวะอากาศเรือนกระจกเนี่ยภาวะเรือนกระจกเนี่ย
อืม
มันเกิดจากทุกคนเลย
ค่ะ
ครับ
นะเราเปิดแอร์เราขับรถ เราไม่ได้ มีส่วนร่วมกัน ปัจจัยเรื่องของเอลนีโญเนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้การทำงานปีนี้มันยากขึ้น
อืม
อืม
ครับ
นะครับปีนี้ฝนมาน้อยกว่าปีที่แล้วนะ
ค่ะ
เราท้าทายมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
challenge มากกว่า
อืม
ทุกอย่างถูกบีบลงมาหมดแต่ว่า เราเชื่อมั่นว่าประเทศอื่นทำได้
อืม
อืม
ประเทศเราก็ทำได้ครับคนไทย
ครับ
เราเชื่อมั่นในพลังของความรักความสามัคคีขอให้ให้กำลังใจกัน
เรา
ครับ
แล้วแล้วก็พูดในเชิงสร้างสรรค์
ค่ะ
อ่า
เวลาแนะนำอะไรก็ขอให้ออกมาในเชิงบวกบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
หรือหรือให้กำลังใจคนทำงานบ้าง
อืม
อย่างนี้ผมว่ามันมันก้าวไปได้ครับ
อืม
เพราะผมว่าแล้วก็เรื่องของความบริสุทธิ์ใจ
อืม
อืม
นะครับหัวใจสำคัญก็คือว่างบประมาณในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้านะท่านผู้ว่าสั่งแล้วให้เอามากางดูเลย
ค่ะ
ครับ
ว่าคุณทำอะไรกันลงไปมั่งแล้วมันได้ผลไหมและเอามาวิเคราะห์ดูว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลมันควรจะมีอะไร
อืม
ในมิติของเชิงพื้นที่เนี่ยเรายอมรับว่ามันต้องมีคานงัดบ้างแหละ
ครับ
มันต้องมีลำพังเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ไหว
ค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างที่กดทับกันมานาน
อืม
อืม
เราต้องค่อยๆแกะทีละประเด็นกัดไม่ปล่อยแกะไปเรื่อยๆมันก็จะพ้น
ครับ
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แน่นอนครับเรามั่นใจ
ครับ อ่ะ
คือตอนนี้เราเราพยายามแก้ปัญหาแล้วล่ะว่าให้
มันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วย
ภาครัฐสามารถแก้ปัญหาทำหน้าที่เท่าที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะสกัดไม่ว่าจะเป็นควันข้ามแดนหรือว่าปัญหาไฟป่าที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
จะมีอะไร kick off ไหมคะ อย่างเมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่าจริงๆประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ
อยากจะให้จังหวัดเชียงใหม่ kick off ให้คนเชียงใหม่ทุกคนเนี่ยเหมือนรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้อากาศจังหวัดเชียงใหม่เริ่มดีขึ้น แล้วก็ทุกคนพอเราเห็นเรา kick off มีกิจกรรมที่สำคัญแล้วทำร่วมกันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะได้รู้สึกว่า เรายังอยู่กับเชียงใหม่ได้ต่อไปอย่างมั่นใจได้อย่างเงี้ยค่ะ
มีแน่นอนครับก็
ค่ะ
เบื้องต้นเลย ตอนนี้เราก็ยังเป็นช่วงเผชิญเหตุอยู่
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยมันก็จะคลี่คลายลงไปหลังจากสงกรานต์นี่แหละ
ค่ะ
สถิติ ยี่สิบ ปีย้อนหลัง พอหลังสงกรานต์มันก็จะเป็นกราฟลงแหละ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่ลืม
อืม
นะครับ พอหลังจากพฤษภาเนี่ยเดี๋ยวเราจะถอดบทเรียนแล้ว
ค่ะ
ก็คือจะมาทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกัน แล้วเขียนอยู่ในกระดาษ
ค่ะ
เราอาจจะร่างแผนแม่บท หรือแผนยุทธศาสตร์นี้ร่วมกันก่อน
ครับ
ว่า ห้า ปีถัดจากนี้ไปในเชิงของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราจะไปยังไง
อืม
และเราจะลดมันลงยังไง
ค่ะ
แล้วก็เอาแผนนี้เป็นตัวตั้งข้าราชการคนไหน ผมย้ายไปใครย้ายมาก็ขอให้ดูกรอบนี้
อืม อืม
ร่วมกันนะครับ แล้วก็ผลักดันร่วมกันในเชิงของพื้นที่
ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นแน่นอนครับในเรื่องของแผนปฏิบัติการเรื่องลดภาวะเรือนกระจก หรือ Net Zero ที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญใหญ่กว่านั้น
ค่ะ
ที่จะต้องอาศัยพลังความร่วมมือ แม้แต่การคัดแยกขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นการทำให้ลดเรื่องของ
อืม ค่ะ
เอ่อเรื่องของเอ่อภาวะเรือนกระจกลงแล้ว
อืม
ครับ
หรือแม้แต่การเปลี่ยนการใช้พลังงาน
อืม
หรือการประหยัดพลังงานในอาคารครัวเรือน ซึ่งเป็นตัวสำคัญนะทุกปัจจัยพวกนี้เราจะเอามาแกะดู
ค่ะ อืม
อืม
เพราะอะไรก็ตามที่มันทำให้ประสิทธิภาพในการจัดการเรามันมันกระทบเนี่ย
ค่ะ
มันต้องดูทุกรายละเอียด
ค่ะ
ครับ
และต้องช่วยกัน เขียนอยู่ในแผนแม่บทนี้แล้วก็ขับเคลื่อนร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
จริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่านอกจากทางจังหวัดจะทำงานแล้วจากการไปพูดคุยกับประชาชน
ครับ
นักท่องเที่ยว ทุกคนบอกเลยว่าพร้อมจะให้ความร่วมมือ แล้วบอกเลยว่าทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนก็มองแนวเดียวแนวทางเดียวกันกับทางท่านรองเหมือนกันเชื่อว่าถ้ามีแผนแม่บทและประกาศ
ครับ
kick off ออกมาคนเชียงใหม่ พร้อมร่วมมือแน่ๆนอนนะคะ ขอบคุณค่ะท่านรองคะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ